วันนี้นะคะก๋วยเตี๋ยวเนื้อเขาบอกเป็นเนื้อพรีเมียม สี่ช้อนทองซะด้วย พ่อสล็อตว่าไงบ้าง ลูกสล็อตแต่แกขอกินแล้ว <laughs> รอกันลูกของหนูยังไม่มา หลังจากที่พ่อสล็อตดูดเนื้อตุ๋นให้แล้วเนี่ยลูกสล็อตก็ได้กินเนื้อตุ๋นต่ออร่อยไหมพ่อ โอ้โห มันอร่อยมากเลย เคี้ยวดิ ยืนหน้ามา โอ้จะลงไป พอแล้วชิ้นเดียวก็พอ อร่อยไหมคุณพ่อ ดูหน้าลูกสิอร่อยมากเลยเหรอลูก
อร่อยอร่อยเนื้อเขานิ่ม
ทำไมแม่หัวยุ่งจังเลย ยิ้มหวานเว้ย โอ๊ย เผลอเหรอ
No no
เราก็ฉีกเนื้อให้น้องนะคะวิธีให้หน่อย ถ้ามาข้างนอกนะน้องก็จะไม่ได้กินเองเพราะว่า มีปัจจุยอะไรอยู่ ป้อนดีกว่าสบายกว่าแล้วก็ง่ายกว่าด้วย คุณพ่อกำลังกินน้ำใบบัวบกน้ำผึ้งมะนาวเป็นไงบ้าง นั่นมีขอส่วนแบ่งลูกยังกินไม่ได้มันเป็น น้ำผึ้ง
อร่อย
เหม็นเขียวอะ
อร่อย
น้ำอยู่ในรถเข็นกันไหม อาหารอย่างที่สองของเราเป็นแหนมเห็ดย่างกินคู่กับข้าวเกรียบนะคะ อันนี้เขาเรียกอะไรนะตูนห้าสหายเนาะ แกงเขียวหวานแล้วก็ผัดกุ้ง นี่โอ้โหคำใหญ่มากนะเนี่ยเทียบกับนิ้วมือ เดี๋ยวจีเดได้กินเอาไข่กุ้งเนาะลูกอย่างนะกุ้งนี้ไอ้ปลาหมึกนี่น่ากินมากนั่นไง
โอเค
ดีแบบว่า เป็นไข่แบบเน้นๆแล้วนะชิ้นใหญ่ๆ ที่เราตัดมันออกมานะคือเป็นกุ้งแบบชิ้นใหญ่ๆเลยอันนี้คือไข่กุ้งแล้วเนาะเรามารีวิวกินไข่กุ้งเนี่ย เป็นไงบ้างลูก ไข่กุ้งเป็นไงบ้างลูก รีวิวกินไข่นี่ <laughs> หมดแล้ว อร่อยไหม อ๋อลูกชอบมากครับไข่กุ้ง เป็นไงรีวิวสิลูก อร่อยก็ยิ้มหวานให้ซะหน่อยนะ อร่อยไหม อร่อยก็ยิ้มหวานให้กันหน่อยนะ อันนี้เป็นเนื้อกุ้งนะครับ มีเด็กชอบกินกุ้งครับ ไม่ใช่ไข่กุ้งหรอกมันน่าจะเป็นไข่อะไรนะไข่ปลาป่ะ
น่าจะ
อร่อยอ่ะ มันคือไข่อะไรไม่รู้แหละแต่จะบอกว่าอันเนี้ยเด็ดมากยำแหนมเห็ดอ่ะกับข้าวเกรียบอ่ะ อร่อยมากเลยครับหรอ อันนี้อร่อยไหมครับ กินกับข้าวสวยร้อนๆอร่อยไหมลูก รีวิวสิ อิ่มแล้วเหรอ อร่อยมากเลย ยายายอยู่ที่ไหนอะ ยายอยู่ที่ไหนอะ อยู่ที่ไหน เขียวเลยนะ กับข้าวทุกอย่างเลย ชื่อร้านอะไรเนี่ย ข้าวแกงบะ
ไม่โทร ที่ไม่ใช่ที่เขาอยู่
เมโทรทั้งอย่างนี้พารากอนอร่อยมากเลย
เมโทรสตรีทปะ
ทำสติ อร่อยมากทุกอย่างเลยเยอะ คุณลูกหมีกินเยอะมากตอนนี้น่าจะใกล้อิ่มแล้วแหละ นี่มีคาเวียร์ด้วยนะท็อปปิ้งอยู่ข้างบนนี้ให้ดู มาเลย อ่ะ
มันก็หมดปากเลยแม่
นี่ดูก่อนอร่อย อุ้ย
อย่าป้อนอย่าป้อนเร็วเลย
นี่ คาเวียร์แตก หนึ่งเรื่องดึงก็ดึงเรื่องดึงเรื่องดึงเรื่องดึงกินน้ำก่อน แม่มือเรือไปหมดเลยอ่ะ หล่อจังเลย หล่อจังเลยที่นั่งอยู่เนี่ยคือข้างๆมีสาวฝรั่งเด็กน่ารักมาก ไม่บอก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  ไปหันของเขาสิ แม่จะให้ชิมวันนี้ก่อนไม่ร้องอ่ะ ไม่เอาละ เอานมกินแล้วน้ำอ่ะ บ๊ายบาย